เจ้าของร้านค้าหรือว่านายหน้า TikTok นะครับที่อยากจะทำคลิปปริมาณเยอะๆวันละร้อยคลิป แต่ติดปัญหาว่าไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีนะครับเพราะว่าคำพูดมันซ้ำๆเดิมๆ และที่สำคัญคือจะพูดยังไงให้มันขายดีนะครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคมาแชร์ เพราะว่า Kalodata เนี่ยเขาได้อัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะครับที่จะใช้ AI ในการวิเคราะห์นะครับว่าสินค้าไหนขายดีนะครับแล้วก็เอาคำพูดนะครับที่อยู่ในคลิปนั้นเนี่ยเอามาสร้างใหม่นะครับเป็นบทพูดนะครับสามารถสร้างได้เป็นร้อยเป็นพันสคริปต์นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาคำพูดเหล่านี้เนี่ยนะครับไปถ่ายทำไปพูดนะครับให้ขายดีนะครับซึ่งเราสามารถใช้เองหรือว่าเราแจกจ่ายไปให้ทีมงานใช้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Kalodata นะครับเขาให้ใช้ฟรี เจ็ด วันนะครับแล้วก็ใครสนใจจะซื้อเป็นแบบรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับใส่โค้ดเซียนเป็ดเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับสมมุติว่าผมเจอแล้วว่าคลิปนี้นะครับขายดีขายได้ ผมอยากจะได้สิ่งที่เขาพูดในคลิปเนี่ยนะครับขอแบบนี้เพิ่มได้ไหมเพราะว่าโครงสร้างของคลิปเนี่ยทำมาดีแล้ว แล้วมันทำให้เกิดการสร้างรายได้ได้นะครับจนร้านค้าเนี่ยเขาต้องยิง ad ให้นั่นเองนะครับมันจะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับตรงนี้นะครับสร้างสคริปต์ใหม่นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไป ตรงนี้เนี่ยระบบก็จะไปวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดขายรีวิวอะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็รวบรวมนะครับนำมาสร้างเป็นสคริปต์ใหม่เสร็จแล้วผมก็กดสร้างนะครับเสร็จแล้วครับระบบก็ทำการ gen สคริปต์มาให้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับเปิดคลิปยังไงนะครับนี่ใครเป็นเหมือนกันบ้างนะครับทำงานหน้าคอมจนปวดคอบ่าไหล่ไปหมดแล้วนะฮะนี่ครับเราก็ได้สคริปต์มาแล้วนะครับซึ่งระบบเนี่ยเขาก็จะทำมาให้สองสคริปต์นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปไล่ดูนะครับว่ามีคลิปอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับเราก็ไปใช้ระบบ AI นะครับในการช่วย gen ออกมานะครับตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ประโยชน์ของ Kalodata เนี่ยก็คือเราก็คลิกไปที่วิดีโอที่ขายดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดสคริปต์นะครับอ่าเราก็กดดาวน์โหลด ระบบก็จะทำการนำส่งข้อความนะครับที่เราพูดอยู่ในคลิปเนี่ยออกมานะครับนี่นะฮะแต่ต้องบอกว่าบางทีมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าเดี๋ยวเราลองดูสคริปต์อื่น สมมุติว่าผมได้สคริปต์นะครับของวิดีโอที่ขายดีมาแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะได้แบบนี้มานะผมก็กดคัดลอกนะครับวิธีการก็คือให้เราไปเปิด Chat GPT นะครับหรือว่าจะเป็น Gemini นะครับหรือว่าเป็น Claude นะครับได้หมดนะครับเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็กดวางนะครับนี่นะครับแล้วเราก็บอกให้เขาเนี่ยช่วยสร้างสคริปต์แบบนี้เพิ่มให้ด้วยนะครับเอามาเป็นร้อยเป็นพันสคริปต์ก็ได้ โดยใช้โครงสร้างเดียวกันนะครับซึ่งเราก็สามารถนะครับใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยว่านะครับสินค้าเนี่ยมันมีคำบรรยายอะไรบ้างราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นอะไรนะครับเพื่อให้ AI เนี่ยเขาจะได้มีไอเดียเพิ่มมากขึ้นนะครับสมมติผมใช้ง่ายๆเลยนะครับผมบอกว่าขอสคริปต์แบบนี้เพิ่มนะครับอ่ะผมก็ให้ ChatGPT นะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็ได้หนึ่งสคริปต์นะครับสองสคริปต์สามสคริปต์นะครับแค่นี้เราก็สามารถนะครับมีบทที่จะพูดไม่ให้ซ้ำกันนะครับเป็นร้อยเป็นพันคลิป